พระเจ้าค่ะขอบคุณพระองค์สำหรับวันนี้ เราขอบคุณสำหรับทุกวันที่เรายังมีโอกาสได้มีชีวิตอยู่พระองค์เจ้าค่ะ เราขอบคุณสำหรับ เสรีภาพที่เราได้ ใช้ชีวิต เรามีเสรีภาพในการเลือกเดิน เรามีเสรีภาพในการ ดำเนินไปกับพระองค์ พระเจ้าวันนี้เราเข้ามาขอบคุณพระองค์ร่วมกัน และเราเข้ามาอธิษฐานในพระนามพระเยซู เราอธิษฐานเผื่อทุกคนที่ร่วมนมัสการร่วมฟังเพลงนี้และร่วมร้องเพลงนี้กับเรา พระเจ้าขาในพระวจนะของพระองค์ พระองค์บอกว่าการที่พระเยซูมาตาย และฟื้นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเป็นการไถ่ให้เรารอดพ้นจากความบาป จากความตาย และจากสิ่งที่เราเป็นทาสอยู่ ดังนั้นแล้วพระเจ้าในพระนามพระเยซู วันนี้เรา อธิษฐานร่วมกันที่ทุกคนที่ดำเนินชีวิต ในทางของพระเจ้าเราจะจำสิ่งนี้ได้ว่าพระองค์ทรงมาแล้ว พระองค์ทรงเป็นขึ้น พระองค์ทรงตายเพื่อให้เราได้มีชีวิตร่วมกันกับพระองค์ ให้เราได้มีชัยชนะต่อความบาป ให้เราได้มีชัยชนะต่อการเป็นทาสของสิ่งต่างๆที่เราเคย ติดพันกับมันอยู่ ดังนั้นในพระนามพระเยซูเราประกาศด้วยสิทธิอำนาจ ในสวรรค์ก็ดีในแผ่นดินโลกก็ดีเราประกาศต่อจิตวิญญาณและจิตใจของเราเองว่าเราไม่ใช่ทาสของสิ่งใดๆอีกต่อไปเราไม่ใช่ทาสของความกลัวอีกต่อไปไม่ว่าสิ่งต่างๆนั้นจะเกิดขึ้นจากปัญหารายล้อม มันอาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นข้างนอกรอบตัวเราพระองค์เจ้าค่ะทุกสิ่งที่เกิดขึ้นหรือดำเนินไปในโลกจะไม่มีส่วนหรือไม่มีสิทธิ์ที่จะทำให้เราหวั่นไหวได้ เพราะว่าเราไม่ได้ตั้งชีวิตหรือเราไม่ได้ตั้งอยู่บนความกลัวหรือบนพื้นฐานของโลก แต่เราตั้งอยู่บนความจริงของพระเจ้าตั้งอยู่บนพระวจนะและพระสัญญาของพระองค์ และพระสัญญานั้นของพระองค์พระวจนะของพระองค์กล่าวไว้ว่าพระเยซูคริสต์มาแล้วพระองค์ทรงปลดเปลื้องเราผู้ใดก็ตามที่พระบุตร ไถ่มาแล้วให้ได้รับความเป็นไทยผู้นั้นก็เป็นไทยจริงๆพระเจ้าค่ะดังนั้นเราอธิษฐานเผื่อทุกคนในวันนี้ที่เราจะร่วมกันร้องเพลงนี้ คือฉันไม่ใช่ทาสอีกต่อไปไม่ว่าจะเป็นทาสของความกลัวความกังวลในหน้าที่การงานทรัพย์สินชีวิตความสัมพันธ์ หรือสิ่งต่างๆในโลกให้สิ่งนั้นละออกจากเราไปที่เราจะไม่เป็นทาสมัน แต่ที่มันจะเป็นทาสของเราที่มันจะเกรงกลัวเรามากกว่าเพราะเราดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้า ขอพระเกียรติสิริมีแด่พระองค์ เราขอบคุณพระองค์ร่วมกันในพระนามพระเยซู อาเมน พระองค์ปลดเปลื้องฉัน ด้วยทำนองเสียงเพลง พระองค์โอบล้อม ฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู้ จากศัตรูคุกคาม ทำลายความกลัว สิ้นไป พระองค์ปลดเปลื้องฉัน พระองค์ปลดเปลื้องฉัน ด้วยทำนองเสียงเพลง พระองค์โอบล้อม ฉันไว้ ด้วยเพลงการช่วยกู้ จากศัตรูคุกคาม ทำลายความกลัวสิ้นไป ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ทรงได้เลือกฉันมา จากในครรภ์มารดา ทรงรักและเรียกชื่อฉัน ฉันมีชีวิตใหม่ ในครอบครัวพระองค์ ฉันมีสายเลือดพระองค์ฉันไม่ใช่ทาส ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาส ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ต่อไป ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันไม่ใช่ทาส ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้าฉันไม่ใช่ทาส ฉันไม่ใช่ทาสความกลัว ต่อไป ฉันคือ ลูกของพระเจ้า ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไป ได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้องฉันคือ ลูกของพระเจ้า ทรงแยกทะเล ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไป ได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้องฉันคือ ลูกของพระเจ้าทรงแยกทะเล ทรงแยกทะเลเพื่อฉันจะเดินข้ามไป ได้ ความกลัวจมหายในรักพระองค์ พระองค์ช่วยกู้เพื่อฉันจะลุกขึ้นร้อง ฉันคือลูกของพระเจ้าใช่แล้วค่ะเราคือลูกของพระเจ้า ฉันคือลูกของพระเจ้า ฉันคือลูกของพระเจ้า